สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ชวนชม 1 คันนะครับสำหรับแฟนๆของ Mercedes-Benz นะครับ ตัวนี้ C200 นะครับ ปี 1997 สภาพสวยงามเดิมบางนะครับ ป้ายแดงมือเดียวครับผม ใครซื้อไปจะเป็นมือที่ 2 นะครับ ลองชมดูก่อนถูกใจหรือเปล่านะครับ สภาพสวยงามนะครับ รถไม่มีชนหนักมาแต่อย่างใดเอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ พร้อมขับส่งทั่วประเทศนะครับ คนนี้ไว้ใจได้ครับ ขับส่งถึงบ้านท่านแน่นอน โอเคนะครับ ถ้าชอบลองมาชมกันเลย 108,000 บาทนะครับ รถอยู่สมุทรปราการ ใครสนใจลองชมดูได้เลยนะครับสำหรับล้อก็ล้อเบนซ์เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับ ทะเบียนสวยครับ 2949 นะครับ ก็ลองชมดูนะครับ สนใจจริงให้เน้นโทรเจรจาเลยนะครับ สภาพสวยนะครับ เดี๋ยวมาชมภายในกันก่อนนะครับ นี่นะครับหรูหรา เรียบๆแบบนี้แหละครับสไตล์ของเบนซ์นะครับ ก็อุปกรณ์และก็ฟังก์ชันต่างๆ ใช้งานได้ครบนะครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ลองชมดูนะครับว่าสวยถูกใจหรือเปล่าสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ลองชมดู แต่สำหรับผมเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องเบนซ์หรอกครับ หารถได้หารถเก่งครับ เอามาให้ชมนะครับ ราคานี้ผมว่ามีคนชอบแน่นอน เพราะว่าแต่ก่อนเอาเบนซ์มาลงก็หายไปหมดเลยนะครับคันนี้สภาพสวยงามนะครับ เครื่องก็เดิมๆเลยนะครับ แห้งๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าชอบสนใจจริงโทรเจรจาสอบถามพูดคุยกับคนขายนะครับ ไว้ใจได้แน่นอนนี่นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แห้งๆ เดิมๆ ใครชอบให้รีบโทรเจรจาสอบถามนะครับ เอกสารพร้อมโอน ภาษีก็ไม่ขาดนะครับ หาข้อมูลได้นะครับในส่วนของ YouTube มีคนรีวิวเยอะครับ แล้วก็ในแฟนเพจก็มีครับสำหรับผมนี่นำเสนอเท่านั้นนะครับ ไม่มีความรู้ ตัวนี้ก็สวยครับ บึกบึนทนถึกหรูหราครับ ถ้าชอบเน้นโทรเลยนะครับ สวัสดีครับ